สวัสดีมิตรรักสายขยี้ทั้งหลาย หลายคนถามหาว่าพี่สัประยุทธ์ทำไมไม่เจอ ไม่เจอเพราะว่าเองยังไม่ได้เข้ามาใน playlist ไงล่ะ ถ้าเองเข้ามาเลื่อนนิดหน่อยเองก็จะเจอ หรือจะเป็นมหายุทธหยุดพิภพก็มีให้ หรือจะเป็นหนึ่งในใต้หล้าเราก็เลี้ยงไว้ให้หมดแล้ว หรือล่าสุดอย่างฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ก็จัดเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อย ดูแบบไม่ต้องเปื่อย เปิดกันไปยาวๆ หลับตื่นขึ้นมาก็ยังไม่จบ ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่601 วินาทีที่วังลินลืมตาตื่น อักขระวงกลมปรากฏบริเวณกลางหน้าผากอักขระนี้แทบจะเหมือนกับที่ชายเสียสติมีอยู่อย่างไม่ผิดเพี้ยน การปรากฏขึ้นของอักขระนี้ได้ทำให้โลหิตใหม่ในร่างเขาพรั่งพรูราวกำลังเดือด เดิมทีพลังจากโลหิตและพลังบัญชาโบราณเกิดความสมดุลแล้ว แม้ว่าโลหิตจะถือความได้เปรียบมันก็ไม่สามารถทำลายพลังบัญชาโบราณได้ อย่างไรก็ตาม การปรากฏอักขระนี้ขึ้นมา จะเป็นการจุดเพลิงแห่งสงครามทำให้พลังจากสายโลหิตของวังหลินได้พวยพุ่ง พยายามเข้าทำลายพลังบัญชาโบราณของเขา ทำให้พลังบัญชาโบราณที่ระงับเอาไว้ เกิดการปะทุเพื่อตอบโต้ ร่างวังหลินกลายเป็นสนามรบแห่งความเป็นความตาย พลังแห่งสายโลหิตคือพลังภายนอกที่พึ่งประสานเข้ากับวังหลิน ไม่เหมือนพลังบัญชาโบราณที่อยู่กับเขามาครึ่งค่อนชีวิต การต่อสู้ระหว่างพลังทั้งสองได้บรรลุระดับความน่ากลัวไปเรียบร้อยแล้ว ดาวดวงหนึ่งกลางหน้าผากวังหลินเกิดการพังทลาย เติมพลังเทพโบราณเข้าสู่ร่างกาย และร่างกายก็ฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ร่างกายฟื้นฟู อักขระกลางหน้าผากได้ปลดปล่อยพลังอันแข็งแกร่ง ทำให้ร่างกายต้องพังทลาย การพังทลายนี้เป็นการแตกสลายอย่างสิ้นเชิง สองแขน สองขา ทั่วทั้งร่างรวมถึงศีรษะและวิญญาณดั้งเดิม ทั้งหมดเกิดการพังทลาย แต่ก่อนที่เลือดเนื้อจะแตกกระจายออกไปไกล มีพลังปานสวรรค์อันบริสุทธิ์ควบแน่นกลายเป็นร่างเรือนลาง ร่างเรือนลางก็คือวิญญาณดั้งเดิม ทว่าไม่ใช่วิญญาณดั้งเดิมของเซียนแต่เป็นต้นกำเนิดของเทพ เทพที่แท้จริง พลังต้นกำเนิดเทพปรากฏขึ้นมา เลือดเนื้อที่กระจัดกระจายกันทั้งหมด จึงรวมกันก่อเกิดเป็นร่างกายอีกครั้ง ร่างนี้เรียบเนียนและเปล่งพลังปานสวรรค์ รวมทั้งเปล่งกลิ่นอายทรงพลังอีกด้วย กันนั้นในจังหวะที่ร่างกายปรากฏขึ้นมา มันก็สั่นเทาและแตกสลายอีกครั้ง พร้อมกับดาวเทพโบราณอีกดวง ร่างเทพแตกสลาย เลือดเนื้อกระจัดกระจาย พลังบัญชาโบราณก็ปรากฏขึ้นมา เลือดเนื้อรวบรวมกันใหม่ ปรากฏเป็นเทพโบราณขนาด10,000 ฟุต แต่ก่อนที่ร่างเทพโบราณจะอยู่ได้นานกว่านี้ มันพังทลายไปอีกครั้ง วังหลินทนทุกข์กับความเจ็บปวดเกินกว่าจะจินตนาการถึง พลังบัญชาโบราณของเขาอ่อนแอกว่าอีกฝ่าย จึงต้องพึ่งการทำลายดาวของตัวเอง เขาไม่มีทางเลือกอีกต่อไป พลังเทพโบราณภายในร่างกำลังเปลี่ยนกลายเป็นพายุเข้าทำลายทุกสิ่งอย่าง เขารู้สึกว่าเมื่อเวลานั้นมาถึง เขาคงต้องตายแน่นอน วังหลินต้องประคองสมดุลทำให้มันประสานกัน ไม่เช่นนั้น โอกาสนี้คงเป็นหายนะโดยแท้จริง เมื่อดาวดวงที่7พังทลาย การเปลี่ยนเป็นเทพจึงเกิดขึ้นครั้งที่7ตอนนี้ดาวทั้ง7ดวงของเขาแตกสลาย เหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงชั่วพริบตา ทุกครั้งที่ดาวแตกสลาย จะทำให้พลังบัญชาโบราณในร่างเพิ่มพูนขึ้น หลังจากพังทลายไป7ดวง พลังบัญชาโบราณภายในร่างวังหลิน นับว่าสั่นสะเทือนสวรรค์ วินาทีนั้น รอบที่เกิดจึงได้เริ่มขึ้น สิ่งที่วังหลินทำลายไปคือวังวน ซึ่งยังไม่ได้สร้างดวงดาวเทพโบราณขึ้นมา เสียงดังกึกก้อง ร่างกายเขาสลับสับเปลี่ยนระหว่างเทพโบราณ และเทพอมตะถึง8ครั้ง หลังจากครั้งที่8วังหลินจำเป็นต้องเผชิญหน้ากับข่าวที่ไม่มีดวงดาวให้แตกสลายแล้ว ร่างเทพโบราณของเขาก็ระเบิด โลหิตและร่างกายแตกกระจาย พลังปราณสวรรค์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เพื่อก่อตัวเป็นร่างเทพ ร่างเทพอมตะ ร่างอมตะนี้มาจากร่างกายบรรพชนเทพ เป็นเพราะอักขระที่วังหลินมีจึงได้ร่างอมตะนี้มาครอบครอง อักขระกลางหน้าผากเริ่มกระพริบ พลังปราณสวรรค์ในร่างกายยิ่งรุนแรง ไขกระดูกสร้างโลหิตเข้าไปโคจรทั่วร่างกาย ดูราวกับร่างเทพกำลังเข้าเกาะกลุ่มร่างเทพโบราณของเขาอย่างสิ้นเชิง ทว่าทั้งหมดนี้ยังไม่จบ หากวังหลินเป็นเพียงเทพโบราณก่อนจะได้มรดกบัญชาโบราณ เมื่อนั้นในจังหวะสุดท้ายเขาคงเสียมรดกเทพโบราณไป กลายเป็นเทพที่แท้จริง และตายจากร่างกายระเบิด แต่มรดกเทพโบราณนี้ คือเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ยังเป็นมรดกบัญชาโบราณอีกด้วย อัคระไม่เพียงแค่เปลี่ยนสายโลหิตของเขา แต่ยังไปกระตุ้นมรดกบัญชาโบราณในร่างอีกด้วย เหมือนกับที่ชายเสียสติได้กล่าวเอาไว้ อัคระนี้ไม่สามารถมอบให้แก่คนภายนอก และแน่นอนว่าไม่สามารถมอบให้แก่สามเผ่าพันธุ์จากยุคบรรพกาลได้ วังดินคำราม บนร่างเทพของเขามีรอยแตกปรากฏขึ้นนับไม่ถ้วน ขณะเดียวกัน พลังบัญชาโบราณภายในตัวเขาก็พรั่งพรูออกมา แม้จะไม่มีดาวเหลือให้แตกสลายแล้ว แต่พลังนี้ดูเหมือนจะทำให้บททดสอบรอบที่สองของวังหลินมาถึงได้เร็วขึ้น บททดสอบรอบที่สองมาถึงเร็วขนาดนี้ เนื่องจากพลังบัญชาโบราณภายในร่างวังหลินได้เผชิญกับการถูกขับไล่ออกไป พลังอำนาจทั้งสองในร่างวังหลิน หนึ่งคือบัญชาโบราณและอีกหนึ่งคือเทพ การปะทะกันของทั้งสองล้วนเป็นโชคชะตาในข่าวเคราะห์ บททดสอบรอบที่สองทำให้ร่างเทพเกิดรอยแตกร้าวนับไม่ถ้วน จากนั้นเกิดการระเบิด พลังการระเบิดปะทะเข้ากับพลังของบททดสอบรอบที่สอง ทั้งสองพลังเข้าทำลายกันเอง เพื่อต้องการลบล้างอีกฝ่ายออกไป ในเวลานี้ราวกับทุกอย่างรวมถึงวิญญาณดั้งเดิมของวังหลินกำลังถูกทำลายจนสั่นสะเทือนสวรรค์ ทั่วร่างวังหลินเริ่มแยกออกจากกัน เลือดเนื้อเทพโบราณของเขาเข้าไปสู่ดาวเคราะห์ทำให้พื้นดินสั่นไหว เกิดเป็นคลื่นที่มองไม่เห็นแผ่กระจายจนภูเขามากมายร่มจมทั่วทั้งแผ่นดินราบเป็นหน้ากอง ร่างเทพของเขาพังทลายและพุ่งเข้าสู่ท้องฟ้าพร้อมกับวิญญาณดั้งเดิมที่เสียหาย ดูเหมือนตัดขาดออกจากโลกภายในอสูรโลกัน หลังจากมันบดบังทุกอย่างแล้วท้องฟ้าจึงเปลี่ยนเป็นสีทองฟ้าดินเกิดการเปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าสีทองพื้นดินสีดำราวกับโผล่ออกมาในอดีตแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ชายเสียสติก็ตื่นขึ้นและนอนอยู่ตรงนั้นเฝ้าดูทุกอย่างดวงตาของข้าแย่ไปแล้วหรือท้องฟ้าสีทองพื้นดินสีดำ นี่ไม่ใช่สัญญาณแรกของการจุติบรรพชนเทพที่พี่ใหญ่ได้พูดถึงใช่หรือไม่ ชั่วขณะนั้นเสียงคำรามสะเทือนสวรรค์ดังออกมาจากพื้นดินทั่วทั้งพื้นดินสั่นเทา ราวกับมีพลังอำนาจกำลังปะทุออกไปด้านนอกชายเสียสติเห็นเงาขนาดยักษ์ โผล่ออกมาจากพื้น มันไม่เหมือนภูเขา แล้วพุ่งเข้าใส่ท้องฟ้าเงายักษ์สูงเทียมสวรรค์มันคือเทพโบราณหน้าตาดูคล้ายวังหลินเป็นอย่างยิ่งดาวเจ็ดดวงกำลังหมุน เขาสะบัดกำปั้นเข้าหาท้องฟ้านั้น นาทีนั้นแสงสีทองทำให้ท้องฟ้าดูเหมือนเป็นมหาสมุทรสีทองร่างสีทองร่างหนึ่งก้าวเดินออกมา ร่างสีทองนี้เต็มไปด้วยพลังปานสวรรค์เปล่งบารมีอันสูงส่งเขาจ้องมองเทพโบราณที่กำลังพุ่งขึ้นมาอย่างเยือกเย็นสะบัดแขนส่งละลอกคลื่นสีทองออกไปอย่างมหาศาล มองไกลๆ ดูราวกับคนบนท้องฟ้ากำลังสวมผ้าคลุมสีทองขนาดใหญ่แต่ผ้าคลุมนี้คือท้องฟ้าเขาเองก็มีหน้าตาเหมือนวังหลินไปด้วยอักขระวงกลมเปล่งแสงสีทองส่องสว่าง ยามที่สะบัดแขนเขาเองก็พุ่งใส่เทพโบราณไปด้วย วังหลินสองร่างเข้าไปชิดกันในพริบตาราวกำลังต่อสู้กันจนตายไปข้าง ทั้งสองเข้าใกล้กันมากยิ่งขึ้นพริบตาเดียววังหลินทั้งสอง ใกล้จะชนเข้าด้วยกันเหมือนภูเขาสองลูกเข้าห้ำหั่นกันนั้นมีแสงน่ากลัวกระพริบขึ้นมาระหว่างทั้งสองแสงน่ากลัวคือลูกปัดลูกปัดที่มีขนาดเท่ากับกำปั้นเด็กทารกลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าปรากฏขึ้นอีกครั้ง ชายเสียสติที่กำลังนอนอยู่ก็ลืมตาขึ้นมามองลูกปัดนั้น นี่มันดูสำคัญสำคัญมากแม้แต่พี่ใหญ่ก็ตามหามันของสิ่งนี้มันข้าลืมมันคืออะไรน้องแดงนั่นมันคืออะไร เสียงดังกึกก้องพลังอำนาจท้องฟ้าสีทองและพื้นดินสีดำเข้าปะทะใส่ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้านั้นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าก็หมุนหลังจากครบหนึ่งรอบท้องฟ้าสีทองถูกลูกปัดดูดซับไปจากนั้นร่างสีทองก็ปรากฏด้านนอกลูกปัด ลูกปัดก็หมุนอีกครั้งครบรอบที่สองเทพโบราณถูกดูดเข้าไปเหมือนท้องฟ้าสีทองพลังเทพโบราณแทรกซึมใส่ต้นกำเนิดเทพก็เกิดเป็นร่างเทพโบราณ ทว่าร่างเทพโบราณนี้เปล่งแสงสีทองเจือจางเขาก็คือวังหลินวันเวลาดูเหมือนจะหยุดชะงักไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนทันใดนั้นวังหลินก็ลืมตาตื่นดวงตาซ้ายมีเปลวเพลิงสีทองดวงตาขวามีสายฟ้าสีทองอักขระวงกลมตรงกลางหน้าผากได้หายไปแล้ว ดาวเทพโบราณ7ดวงกำลังหมุนติ้วอยู่ภายในแต่ดาวทั้ง7เหล่านั้นเป็นดาวสีทอง7ดาวทองวินาทีที่เขาลืมตาร่างกายก็สั่นเทาและกากโลหิตออกมา เขา จ้องมองชายเสียสติผู้ตกอยู่ในความงุนงงและก้าวเท้าล่อนลงไปบนพื้นจากนั้นก็หลับตาเริ่มบ่มเพาะ ชายเสียสติเกิดการสั่นเทา และแกล้งทำเป็นไม่เห็นเขาผิวปากและมองไปทางอื่นแต่ก็รอบสังเกตท่าทีของวังหลินจากมุมสายตานั้นชายเสียสติสังเกตท่าทีวังหลินอย่างต่อเนื่องเขาเกาศีรษะและเดินเข้าใกล้รูปมือตัวเอง มาคุยกันก่อนเจ้าชื่ออะไรบอกท่านราชาผู้นี้และข้าจะตอบแทนรางวัลให้ วังหลินก็ตอบกลับเพียงแค่ความเงียบเจ้าไม่พูดเจ้ากล้าไม่พูดหรือตอนน้องแดงถูกข้าจับมาเขาไม่พูดเหมือนกันและข้าก็ดึงขนจนเกลี้ยงเจ้าเดาได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ชายเสียสติก็พูดจอจากนั้นเดินเข้าใกล้อีกนั่งตรงข้ามกับวังหลินและเริ่มกล่าวเจ้าเดาไม่ออกข้าให้น้องแดงฮ่าฮ่าฮ่า ชายเสียสติเริ่มหัวเราะราวกับบ้าคลั่งพร้อมกับกุมท้องไว้ด้วยหลังจากหัวเราะอยู่สักพักจึงมองวังหลินอย่างเอาเป็นเอาตาย ทำไมเจ้าไม่หัวเราะข้าไม่ตลกหรือตอนที่ข้าพูดแม้แต่ตระกูลหลียังต้องหัวเราะหากเจ้าไม่กล้าหัวเราะข้าจะไปหาพี่ใหญ่ ดูเหมือนข้าไม่ได้บอกเจ้าสินะ ว่าข้าทำอะไรกับน้องแดงลงไป ทำไมเจ้าไม่ถามว่าข้าทำอะไรกับน้องแดงฮึแม้เจ้าจะไม่ถามข้าจะบอกตอนนั้นเอ๊ะข้าลืมเขาเต็มไปด้วยความสับสนบัดซบทำไมข้าลืมอีกแล้ว เมื่อชายเสียสติเริ่มพูดขึ้นมา เขาก็พูดไม่หยุดไปหลายวันยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งตื่นเต้นขึ้นเขาเสียใจอย่างเดียวคือวังหลินเพียงแค่นั่งรับฟังและไม่สนทนาตอบ แต่การมีสิ่งมีชีวิตให้พูดด้วยนับว่าน่าพึงพอใจ วังหลินไม่ได้ฟังคำพูดอันใดเลยร่างกายเขาตกอยู่ในสภาวะปั่นป่วน ร่างเทพโบราณอยู่ด้านนอกพลังเทพอยู่ข้างใน ลึกเข้าไปมีลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ากำลังหมุนอยู่ ตามช่วงเวลาลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าหมุนครบหนึ่งรอบใช้เวลา12 ชั่วโมง พลังดั้งเดิมในร่างเขากำลังพังทลายและหายไปอย่างไร้ร่องรอยสิ่งที่มาทดแทนคือพลังปราณสวรรค์อันหนาแน่นซึ่งออกมาจากสายโลหิตใหม่ที่สร้างขึ้นจากไขกระดูก พลังปราณสวรรค์นี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังดั้งเดิมของเขาไปมาก แม้มันจะมีน้อยกว่าพลังดั้งเดิมก่อนหน้านี้ หากเทียบกับพลังดั้งเดิมก่อนหน้าคงเสมือนสายน้ำอันยิ่งใหญ่ เช่นนั้นพลังปราณสวรรค์ของเขาก็คงเหมือนกับสายธารแม้จะเป็นแบบนี้พลังปราณสวรรค์จำนวนเล็กน้อยนี้ทำให้ความคิดวังหลินสั่นไหวเขาสัมผัสถึงกลิ่นอายน่ากลัวออกมาจากพลังปราณสวรรค์นี้ได้ เนื่องจากการทำลายดาว7ดวงบททดสอบรอบที่2จึงเริ่มต้นเร็วขึ้น อย่างไรก็ตามก่อนพลังของบททดสอบที่2จะปะทุ มันได้ถูกลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าดูดซับไป ตอนนี้กายหยาบของเขาแข็งแกร่งยิ่งกว่าก่อนหน้าหลายเท่า ทุกการเต้นของหัวใจจะสร้างคลื่นที่มองไม่เห็นสั่นสะเทือนพื้นดิน สัมผัสแห่งพลังได้ปะทุอยู่ในร่างวังหลินเขามั่นใจว่าแม้แต่เซียนขั้นสวรรค์ดับสูญและดับปลายก็ไม่สามารถหนีรอดจากเขาไปได้ บางทีเซียนขั้นสวรรค์ดับสูญระดับสูงสุด คงต้องใช้พลังเต็มที่เพื่อสู้กับเขา ตัวเขาในตอนนี้คือการประสานกันของเทพและบัญชาโบราณ เป็นการกลายพันธุ์ที่หาได้ยากยิ่งท่ามกลางดวงดาวอันกว้างใหญ่ วังหลินไม่รู้ว่าโอกาสเช่นนี้เป็นเรื่องดีหรือแย่ตอนนี้เขารู้สึกว่าในร่างกายเจ็บปวดรุนแรงแม้พลังทั้งสองตกอยู่ในสภาวะผสมประสานแต่การต่อต้านยังคงมีอยู่ แม้กระทั่งลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า ก็ไม่สามารถหยุดและเปลี่ยนแปลงการต่อต้านนี้ได้มันสามารถบังคับให้พลังเทพดั้งเดิมและร่างเทพโบราณของเขาประสานเข้าด้วยกันได้แต่ไม่สามารถสลายต้นตอความเจ็บปวดรุนแรงได้ หากพลังต้านทานไม่สามารถแก้ไขได้เมื่อนั้นวังหลินคงไม่สามารถใช้พลังของตัวเองได้เต็มที่ ทุกครั้งที่เขาต้องการใช้พลังปานสวรรค์ มันจะทำให้เกิดความเจ็บปวดรุนแรงแล้วร่างกายหยุดชะงักเขาสามารถแสดงพลังอำนาจได้เต็มที่เพียงแค่2ใน10ส่วนเท่านั้นอย่างไรก็ตามเพียงแค่2ใน10ส่วนนี้มากพอจะทำให้เขาสังหารเซียนขั้นสวรรค์ดับสูญระดับปลายได้แล้ว วังหลินไม่มั่นใจว่าตัวเองแข็งแกร่งแค่ไหนแต่เขามั่นใจว่าคนแบบเดียวกับหนานเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้แน่นอนเช่นเดียวกันพลังทางร่างกายที่ถูกพลังเทพดั้งเดิมหยุดเอาไว้ในร่าง หากทั้งหมดแค่นี้คงไม่มีอะไรมากแต่สิ่งที่วังหลินกังวลก็คือ พลังต้านทานกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงจุดหนึ่งและระเบิดขึ้นร่างกายและพลังเทพดั้งเดิมของเขา ก็จะสูญสลายแม้แต่วิญญาณและทุกสิ่งทุกอย่างก็คงถูกทำลายไปด้วยพลังต้านทานเสมือนคมมีดแห่งความตายที่กำลังแขวนไว้เหนือศีรษะและมันสามารถหล่นลงมาได้ทุกเมื่อ วังหลินรีบคิดทุกวิถีทาง ขณะที่นั่งอยู่ตรงนี้เขาคิดว่าจะขจัดพลังต้านทานนี้ได้อย่างไรแต่ท้ายสุดก็คิดไม่ออกแม้ว่าอัครบรรพชนเทพดูเหมือนจะสูญสลายไปแล้วมีแค่วังหลินที่รู้ว่ามันไม่ได้หายไปแต่ประสานเข้ากับดาวเทพโบราณทั้ง7ดาว แทนจนเกิดเป็นดาวสีทองขึ้นมาสิ่งที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาในเผ่าบัญชาโบราณมาก่อนหลายวันต่อมาขณะชายเสียสติเอ่ยขึ้นอย่างตื่นเต้นวังหลินค่อยๆลืมตาขึ้นมาแสงสีทองเป็นประกายสองสายระเบิดออกมาจากดวงตาวังหลิน ล่อนใส่ดวงตาของชายเสียสติเขาหยุดพูดทันที เมื่อแสงสีทองจับจ้องมา เขาดูสับสนและเกาศีรษะจากนั้นมองดูวังหลินเอ่ยขึ้นเฮ้ทำไมเจ้าถึงมีดวงตาสีทองของเผ่าข้าเราแต่นั่นมันแค่สีทองจางๆเท่านั้น มันยังไม่พอหรอกดูของข้าสิ เขาสูดหายใจพองแก้มออกมาร่างกายเริ่มบวมราวกับอากาศไหลเข้าไปขณะที่ร่างบวมขึ้นดวงตาหม่นหมองกลายเป็นแหลมคมแสงสีทองจำนวนสองสายระเบิดออกมาจากดวงตา ภายใต้แสงสีทองนี้ชายเสียสติดูเหมือนจะกลายเป็นคนละคนเขาเต็มไปด้วยสัมผัสแห่งบารมีอันน่าตกตะลึง เป็นอย่างไรเหล่าเป็นอย่างไรข้าน่ากลัวใช่ไหม นาทีที่เอ่ยสัมผัสแห่งความสูงศักดิ์ก็หายไป เจ้ารอเดี๋ยวข้าสามารถดุร้ายได้ยิ่งกว่านี้เขาสูดหายใจและเผยใบหน้าพอใจร่างกายขยายขึ้นจนเสียงแตกร้าว ร่างผอมๆของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเต็มไปด้วยเลือดเนื้อขณะเดียวกันสัมผัสแห่งความยิ่งใหญ่ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งทว่าในจังหวะนั้นมีเสียงฟ่อมีลมถูกปล่อยออกมาจากก้นร่างกายเขาดูเหมือนลูกโป่งที่กำลังแฟบแสงสีทองในแววตาหายไปและไม่ดุร้ายเหมือนก่อนหน้า เขารู้สึกเขินอาย อุบัติเหตุเป็นอุบัติเหตุน่ะวังหลินก็มองชายเสียสติ อีกฝ่ายยิ่งเขินอายภายใต้สายตาวังหลินเขากุมก้นตัวเองและถอนหายใจ อุบัติเหตุข้าบอกแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุทำไมเจ้ามองข้าแบบนั้นประหลาดนักข้าไม่ค่อยผายลมมาหรอกนะมีใครคิดถึงข้าหรือไม่ เขาลูบก้นตัวเอง วังหลินก็ถอนหายใจ ชายผู้นี้ทำให้เขาได้รับโชคอันยิ่งใหญ่แต่ก็เกือบจะฆ่าเขาด้วยความจริงแล้วถ้าไม่ใช่เพราะประทับบรรพชนเทพร่างเขาคงไม่ตกอยู่ในสภาพย่ำแย่ แม้ยังมีพลังต้านทานอยู่มันก็คงไม่รุนแรงเหมือนตอนนี้ ช่างมันเถิดเถียงกับคนบ้าไปจะได้อะไร สิ่งที่เขากังวลคือพลังต่อต้านในตอนนี้ขณะคิดแขนขวาก็ยื่นเปิดมิติเก็บของพลังมารก็ปรากฏ มารโบราณที่เขาได้มาจากสุสานโบราณก็ปรากฏขึ้นมา ร่างมารโบราณตัวนี้เป็นหินไปแล้วแต่ตอนที่วังหลินได้รับมรดกบัญชาโบราณมามันเปลี่ยนกลับเป็นเลือดเนื้อดาวมาร6ดวงกำลังหมุนแต่ตอนนี้ร่างมันไม่มีวิญญาณเป็นเพียงแค่ร่างศพ วังหลินก็มองมารโบราณ6ดาวเดิมทีเขาวางแผนจะควบแน่นวิญญาณมารโบราณเพื่อให้ร่างอวตารของตัวเองแต่เมื่อเผชิญอันตรายจากพลังต่อต้านในร่างตอนนี้เขาจึงเปลี่ยนความคิด และชี้ไปข้างหน้ามารโบราณก็สั่นสะเทือนร่างกายขนาดใหญ่หดลงโลหิตเลือดเนื้อและพลังมารทั้งหมดรวมกันเข้าหาดาวที่อยู่ตาขวาของมันพริบตาเดียวร่างมารโบราณก็หายไป รวมอยู่ในดาวมาร6ดวง วังหลินคว้าเอาไว้ และลอยเข้าหาตาขวาของตัวเขา ดาวมารโบราณทั้ง6ดวงก็สู่ตาขวาประทับอยู่ใต้สายฟ้า วินาทีที่ดาวมารโบราณเข้าไปในร่าง วังหลิงก็สูดหายใจสองแขนสร้างผนึกร่างกายก็สั่นดาวเทพโบราณทั้งเจ็ดกลางหน้าผากก็กระพริบลำแสงสีทองดูเหมือนจะเข้าไปยังตาขวา จากนั้นประสานกับดาวมารโบราณทั้งหกดวงชายเสียสติก็ถอยออกไปและมองฉากเหตุการณ์นี้ ใช่เทพโบราณเป็นร่างกายมารโบราณเป็นอวตารนี่คือสามเผ่าแห่งชนชาติโบราณ สามเผ่าแห่งชนชาติโบราณแคว้นหวีมีปีศาจเป็นรากฐานแคว้นฉีมีมารเป็นรากฐานประหลาดเห็นอยู่ชัดๆว่าเขาเป็นคนของเผ่าเทพและมีร่างอวตารที่มีแค่ข้าและพี่ใหญ่เท่านั้นที่มีแล้วเซียนจากชนชาติโบราณจะมีมันได้อย่างไร ประหลาดช่างประหลาดใครกล้ามอบร่างเทพอมตะให้กับเซียนของชนชาติโบราณกันนะ ถ้าพี่ใหญ่รู้เข้าเขาคงโกรธกิ้วแน่เรื่องนี้ยอมไม่ได้ข้าต้องหาว่าเจ้าสารเลวคนไหนกล้าดีเช่นนี้ ชายเสียสตินั้นยิ่งเคร่งเครียดขึ้นโอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ